3 คะแนนแรก นี่แต้มแรกมาจริงๆโอ้โหยิ้มเลย
ยิ้มเลย ช่วงนี้กลายเป็นคนหลายใจไปแล้ว
พลาด luka rebound ได้ เปิดเกมเร็ว
โอ้โห
ลูกโลงได้จริงๆ ได้ใช้จริงๆ
จะดีแค่ไหนถ้าเราสามารถดูเกม NBA แล้วก็เชียร์ไปพร้อมๆกับเพื่อน
มันแน่นอน
เตรียมพบกับ NBA Payback Official Partner ของ NBA เป็นแพลตฟอร์มที่จะทำให้ทุกคนได้ดูเกม NBA พร้อมฟังการพากย์ไทยของพวกเราทั้งสองคน
เพื่อนๆสามารถร่วมเชียร์และก็ร่วมพูดคุยกันแบบสดๆ เพราะความสนุกของการรับชมกีฬาก็คือการได้รับชมไปพร้อมๆกันเนี่ยแหละ
ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น เพียงคลิกลิงก์ที่โปรไฟล์สมัครเป็นสมาชิกของช่อง 23 Mania เท่านี้เองค่ะ เพื่อนๆก็สามารถดูเกมไปพร้อมกับพวกเราแล้ว อย่ารอช้าคลิกที่โปรไฟล์สมัครเลย
อย่ารอช้าคลิกที่โปรไฟล์สมัครเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมีตัวกันเป็นเองก็มีอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ วันนี้มีการแข่งขันทั้งหมด 5 คู่เป็นเกมวันเสาร์ของบ้านเขานะคะ และแน่นอนค่ะ คู่ใหญ่ที่สุดในวันนี้ Saturday Prime Time นะคะ นั่นก็คือ LA Lakers เจอกับ Denver Nuggets ค่ะ วันนี้นะคะ ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ก่อน แล้วก็ขออภัย NBA ไว้ก่อนล่วงหน้าเลยค่ะ เพราะว่าตูนเนี่ยก็อาจจะยิ้มหวานแบบนี้ไปจนกระทั่งตั้งแต่ต้นคลิปยันจบคลิปเลยนะคะ ถ้าหากว่าใครเนี่ยเพื่อนๆท่านไหนนะคะ อยากจะยิ้มหวานไปกับพวกเราระหว่างดูเกมนะคะ แน่นอนค่ะเพื่อนเพื่อนต้องมี Account Payback เป็นของตัวเองนะคะ และตอนนี้ค่ะเพื่อนๆ NBA League Pass นะคะ เดือนละ 300 บาทเท่านั้นค่ะ เพื่อนๆสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่เพื่อนๆมาดูพากย์ไทยผ่าน Payback ค่ะ แล้วก็ซื้อ NBA League Pass ตามรายละเอียดที่ตูจะแปะไว้ให้ที่คอมเมนต์แรกด้านล่าง ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้ อยากจะขอไลค์จังเลยค่ะ วันนี้มีความสุข ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ข่าวของโค้ชพ็อปก่อนเลยค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆได้ถามมาเยอะเลยค่ะมิเน่
ครับหลังจากก่อนหน้านี้นะครับทางสเปอร์ได้ออกมาประกาศปิดเทอมเวมบี้เนื่องจากตัวของเขามีปัญหาอาการลิ่มเลือดที่บริเวณเส้นเลือดไหล่ขวานะครับในฤดูกาลที่เหลืออยู่เราจะไม่เห็นเวมบี้ลงสนามทำการแข่งขันหลังจากนั้นไม่นานครับทางสเปอร์ก็ได้มีการประกาศนะครับว่าโค้ชป๊อปจะไม่กลับมาแล้วในฤดูกาลที่เหลืออยู่เช่นเดียวกันและในอนาคตก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าโค้ชป๊อปจะกลับมาได้เมื่อไหร่เนื่องจากตัวของเขายังคงต้องทำการฟื้นฟูเส้นเลือดในสมองนะครับอาการในเส้นเลือดในสมองหรือว่าสโตรกที่เกิดเหตุตั้งแต่ในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ปัจจุบันตอนนี้ตัวของโค้ชป๊อปเนี่ยอายุ 76 ปีนะครับก็ถือว่าอายุค่อนข้างเยอะ แล้วก็การที่มาทำหน้าที่หัวหน้าโค้ชแบบนี้เนี่ยมันเต็มไปด้วยความเครียดจริงๆนะครับ การที่เบรกไปก่อนแบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆแล้วสำหรับตัวของโค้ชป๊อป ตัวของเขามาทำหน้าที่เป็นหัวหน้าโค้ชให้กับสเปอร์ตั้งแต่ปีฤดูกาล 1996-97 นะครับจนถึงปัจจุบัน เป็นโค้ชที่สามารถคว้าชัยชนะมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ NBA นะครับ 1,390 เกมในเพลย์ออฟอีก 170 เกม ซึ่งถือว่าสูงมากๆนะครับ นี่ถือว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดโค้ชตลอดกาลของ NBA จริงๆ พาทีมสเปอร์คว้าแชมป์ 5 สมัยนะครับไม่ธรรมดา ตอนนี้ทางสเปอร์ก็ใช้มิชจอห์นสันนะครับขึ้นมาทำหน้าที่หัวหน้าโค้ชชั่วคราวแทนไปก่อน เราต้องมาติดตามชมกันต่อนะครับว่าหลังจากจบฤดูกาลนี้ ตัวของเขาจะขึ้นมาทำหน้าที่ แทนโค้ชป๊อปยาวๆเลยหรือเปล่า หรือว่าโค้ชป๊อปจะสามารถกลับมาได้ ถ้าเกิดมีความคืบหน้าเราสองคนจะมารายงานให้ทุกคนทราบ แต่ตัวของมิชจอห์นสันเนี่ยก็ถือว่าทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างเต็มที่มากๆแล้วนะครับ คือมานำทีมแทนโค้ชป๊อป และเขาก็บอกนะครับว่าเขาก็มีการโทรไปหาถามไถ่สารทุกข์สุขดิบนะครับว่าโค้ชป๊อปเป็นยังไง โค้ชป๊อปกับตัวเขาก็มีการแนะนำครับโค้ชป๊อปเนี่ยแนะนำตลอดเลย แถมสบถด่าเช่นเคย ก็เลยรู้สึกว่าโค้ชป๊อปน่าจะโอเคขึ้นตามลำดับ ก็คือตอนนี้ยังไม่พร้อมจะกลับมาครับ
ค่ะ
อย่างที่บอกถ้าเกิดมีอะไรคืบหน้า เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังกันต่อ
โอเคค่ะ ทีนี้เราเข้าสู่เกมกันนะคะเพื่อนๆ เริ่มกันที่เกมแรกก่อนเลยค่ะ เกมแห่งความผิดหวังของแฟนๆ Sixer ค่ะ แม้จะมี Big Three อย่างโจ embiid แม็กซี่ค่ะ รวมถึงพอลจอร์จก็ตาม ในขณะที่บรุกลินเนสเกมนี้ไม่มี D'Angelo Russell นะคะ แต่ก็สู้ได้ดีค่ะ ช่วยกันทำแต้มวงในช่วยกันเล่นเกมรับ Sixer ได้ไทริสแม็กซี่ค่ะทำไป 31 แต้ม 5 assist แต่พอลจอร์จกับ embiid สิคะธรรมดามากๆเลยค่ะ แถม embiid สภาพไม่ค่อยดีเลยนะคะ quarter สุดท้ายเนี่ยก็พักยาวยังไม่รู้เลยค่ะว่าทาง Sixer เนี่ยจะเอาอย่างไรกับ embiid นะคะในฤดูกาลที่เหลืออยู่ค่ะ เกมนั้นบี้มาถึงช่วงท้ายค่ะ นึกว่าจะต่อเวลาคีออนจอห์นสันยิง 3 คะแนนพลาด แต่ว่านิคคลาสตันค่ะอยู่ถูกที่ถูกเวลาเข้ามา rebound แล้วก็ follow ลงไปเน็ตชนะ Sixer คาบ้านเลยนะคะ 105-103 Sixer แพ้ 7 เกมติดค่ะ ยังไงกันเนี่ย Sixer ดูแล้วเนี่ยจะไหวไหมในฤดูกาลที่เหลืออยู่ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะว่าผลงานเขาเนี่ยจะดิ่งลงเหวขนาดนี้
พอพูดถึง Sixers ครับต้องถอนหายใจเฮือกใหญ่ๆ เพราะว่า
<sighs> ช่วยถอน
ก่อนเปิดฤดูกาลเนี่ยทีมของพวกเขาถือว่าเป็นทีมลุ้นแชมป์ได้เลยนะครับ เพราะว่า Embiid พอลจอร์จแบบนี้ไทริสแม็กซี่ก็กำลังดี แต่พอเปิดฤดูกาลมาอะไรหลายต่อหลายอย่างมันไม่ค่อยเป็นใจนะครับ และตอนนี้เนี่ยเริ่มมีกระแสข่าวเหมือนกันนะครับว่าทางทีมเนี่ย เขาอาจจะตัดสินใจนะครับอาจจะเบรกโจเอล embiid ยาวเลย เพราะว่าตัวของโจเอล embiid เองก็ออกมาบอกนะครับว่าเขาอาจจะต้องแก้ปัญหาของเขาก็คือการบาดเจ็บที่บริเวณเข่าซ้าย เราอาจจะได้ยินข่าวการผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บในช่วงฤดูกาลที่เหลืออยู่นี้ก็เป็นไปได้ เราต้องติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่พวกเราก็เซ็งแทนจริงๆครับ ทีมที่กำลังเหมือนจะมีลุ้นได้ผู้เล่นมาดีจ่ายค่าเหนื่อยก็แพงแสนแพงแต่ผลงานกลับยังไม่ได้ลุ้นพื้นที่เพลย์อินแต่ถามเพื่อนๆนะครับว่าพวกเขายังคงมีโอกาสหรือเปล่าก็ต้องตอบว่า ก็ยังคงพอมีนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางชิคาโกบูลส์เองเนี่ยก็แพ้รัวๆเช่นเดียวกัน เหมือนกำลังรอว่าจะเอายังไง Sixers หรือว่าจะเป็นบรุกลินเนสในวันนี้เนี่ยจะขึ้นมาแทนพื้นที่เพลย์อินได้หรือเปล่า เพราะว่าทางบูลส์เองเนี่ยก็ต้องการลุ้นหวยดราฟต์เช่นเดียวกัน ดังนั้นก็ต้องรอทางฝ่ายบริหารของ Sixers ในการตัดสินใจนะครับว่าในฤดูกาลที่เหลืออยู่จะเอายังไง จะพยายามต่อสู้ลุ้นพื้นที่เพลย์อินหรือเปล่า หรือว่าจะไปลุ้นหวยดราฟต์อีกครั้งหนึ่งอันนี้เนี่ยน่าสนใจนะครับพอพูดถึงการลุ้นพื้นที่เพลย์อินเราไปต่อกันที่ Phoenix Suns ครับนี่ก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่น่าผิดหวัง แล้วก็กำลังลุ้นพื้นที่เพลย์อินอยู่ พวกเขาไปเยือนชิคาโกบูลส์นะครับ วันนี้เนี่ยทาง Phoenix Suns เล่นเป็นเกมเยือนเกมที่ 3 นะครับจาก 5 เกมในการเล่นเป็นทีมเยือนในทริปนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ทาง Phoenix Suns เองก็แพ้มา 4 เกมติดนะครับวันนี้ตั้งใจเหลือเกินที่จะต้องคว้าชัยชนะให้จงได้ แต่พอเริ่มเกมมาอะไรหลายต่อหลายอย่างมันไม่เป็นใจเลยนะครับ field goal ในการยิงของ Phoenix Suns นี่แย่มาก ยิงไม่ถึง 30%ด้วยซ้ำไปตกเป็นฝ่ายตามก่อน แต่ยังดีที่พวกเขามาเร่งในช่วง quarter ที่ 2 นะครับ ในเกมวันนี้เนี่ยทาง Phoenix Suns ขยับเอา Bradley Beal กลับขึ้นมาเป็นตัวจริงนะครับ ไม่ได้ใช้ไรอันดัน เพราะว่าไหนๆก็ไม่ได้เทรดแล้วก็ใช้ศักยภาพของ Bradley Beal ก็แล้วกัน ซึ่งในเกมวันนี้ Big Three ของพวกเขาทั้ง 3 คนครับไม่ว่าจะเป็น Bradley Beal Kevin Durant รวมไปถึง Devin Booker ทำได้ดีมาก เริ่มกันที่ kd ก่อนนะครับ kd ในวันนี้กดไป 27 แต้ม 10 rebound กับ 5 assist นะครับเป็น double double ด้วยประสิทธิภาพที่สูงส่งนะครับ field goal ระดับ 60% เดวินบุ๊กเกอร์ 29 แต้ม 4 rebound กับ 8 assist ครับ แล้วก็มาได้แบรดลีย์บิลอีกคนหนึ่งครับ 25 แต้ม 6 rebound 4 assist ต่อสู้แล้วก็เร่งนะครับ รับมือกับผลงานที่ดีของจอชกิดดี้ที่ดีต่อเนื่องมาก ๆ เลยวันนี้จอชกิดดี้ 24 แต้ม 8 rebound กับ 10 assist นี่ก็เป็น double double นะครับด้วยการ assist ตั้งแต่ที่ย้ายจาก OKC Thunder มาอยู่กับ Chicago Bulls ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีครับ แล้วก็ได้โคบี้ไวท์อีกคนหนึ่งครับ 20 แต้ม 4 rebound กับ 8 assist เกมเนี่ยบี้มาจนถึงช่วงท้ายจริงๆนะครับ วันนี้ Bulls ก็สู้ได้ดี แต่มาเจอ Bradley Beal เนี่ยแหละครับ ที่ยิง 3 คะแนนสำคัญมากๆในช่วงท้ายเกม ไม่อย่างนั้น Phoenix Suns ลำบากแน่นอน ในท้ายที่สุดทาง Phoenix Suns เอาตัวรอดมาได้นะครับ เอาชนะไป 121-117 Chicago Bulls ตั้งแต่ที่เทรดแซคลาวินไปนะครับทีมของพวกเขาชนะแค่ 1 แพ้ไป 7 ตอนนี้เนี่ยแพ้มา 6 เกมติดด้วยก็อย่างที่บอกฮะยังรอ Sixers อยู่ว่าเมื่อไหร่จะมาสักทีก็รอกันต่อไปครับ ในขณะที่ทางบูลส์เองเนี่ยก็ตามทรงนะครับแพ้ไปเรื่อยๆแบบนี้เนี่ยเพราะว่าพวกเขาก็ต้องการลุ้นหวย draft อย่างที่บอก Phoenix Suns ก็ยังคงพอมีโอกาสนะครับไล่บี้พื้นที่ play-in ของตัวเองต่อไปครับ
เรามาปิดท้ายกันที่คู่ใหญ่ของวันนะคะ LA Lakers เดินทางไปเยือน Denver Nuggets ค่ะ ที่ตอนนี้ชนะมาแบบ 9 เกมติดผลงานร้อนแรงสุดๆนะคะ เจอกับ LA Lakers ค่ะ ที่ 5 เกมหลังสุดที่เจอกับ Denver Nuggets ยังไม่เคยชนะเลย แต่ว่าวันนี้ค่ะ Lakers ของพวกเรานั้นไม่เหมือนเดิมนะคะ ไม่มี AD ค่ะ แต่ว่าเป็น luka ดอนชิกแทนเล่าให้เพื่อนฟังหน่อยค่ะมิเน่เอาแบบชัดๆชัดถ้อยชัดคำเล่าแบบให้มันมีพลังหน่อยค่ะ
ครับผม
ว่าเกมวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ ก่อนอื่นเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้ต้องขอสดุดีผลงานของ LA Lakers มากๆ แต่ก่อนอื่นขอย้อนเล่าให้เพื่อนๆฟังถึง Denver Nuggets สักนิดหนึ่ง ตั้งแต่ปีฤดูกาล 2022-2023 เป็นต้นมา นิโคลาโยคิชยามที่เจอกับ LA Lakers มีค่าเฉลี่ยสูงถึงระดับ 27.5 แต้ม 13.9 rebound แล้วก็ 10 assist นะครับ เป็นค่าเฉลี่ยระดับ Triple Double ตัวของโยคิชเจอกับ Lakers มาไม่รวมเกมวันนี้นะครับ 17 เกมหลังสุด ตั้งแต่ปี 2022 ถึง 2023 เป็นต้นมาทำ Triple Double 7 ครั้ง พาทีมชนะรัวๆเลยครับ แทบจะไม่แพ้เลยในช่วง Play-off เนี่ยปี 2023 ก็กวาดเรียบ 4-0 2024 ก็ 4-1 ในฤดูกาลปกติ 5 เกมหลังสุดอย่างที่แอดมินตูนพูดเนี่ยตั้งแต่มกราคมปี 23 LA Lakers ยังไม่สามารถชนะ Denver Nuggets ได้เลย แต่ในเกมวันนี้เนี่ย เราเห็นกันชัดเจนเลยนะครับว่าอะไรหลายต่อหลายอย่างมันเปลี่ยนแปลงมากๆเลย ตั้งแต่เปิด tip off มาเลย Lakers วันนี้ตั้งใจเล่นเกมรับแบบสุดยอดมากๆ
อืม
เราต้องให้เครดิตในการปรับเปลี่ยนแผนของ JJ Redick มากนะครับย้ำที่มีแอนโทนีเดวิสเนี่ยโอ้โหโดนนิโคลาโยคิชสอนเชิงครั้งแล้วครั้งเล่าแต่วันนี้เริ่มด้วยการป่วนก่อนใช้รุยฮาชิมุระบ้างใช้เจเรตแวนเดอร์บิลบ้างมางัดมาชนจนโยคิชเนี่ยต้นเกมนี่ฟาวอัดเข้าไปเลยบอกหงุดหงิดเกะกะเหลือเกินกลายเป็นฟาวเกมบุกเกมเนี่ยเป๋บอลไม่ถึงข้างในเลยนะครับช่วยกันดีมากๆรวมไปถึงตัว
อ่าฮะ อืม
lebron james ด้วยเราจะเห็นเลยว่าพยายามขวางข้างหน้าไปช่วยขโมยช่วยปัดช่วยเคลียร์เช่นเดียวกับ luka ทุกคนช่วยกันดีมากๆรวมไปถึงโดเรนเฟนนี่สมิธไปไปมามาวันนี้นิโคลาโยคิชแม้ว่าจะทำ triple double ได้ก็ตามนะครับเป็น triple double ครั้งที่ 26 ของตัวเขาในฤดูกาลนี้มากที่สุดของลีก 12 แต้ม 13 rebound กับ 10 แอสซิสต์แต่มันเป็น triple double ที่ประสิทธิภาพต่ำเกินคาดมากๆครับ 28.6% เท่านั้นเอง field goal ในวันนี้ของโยคิชเรียกว่าต่ำที่สุดของตัวเขาในฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้ เพื่อนๆลองคิดดูนะครับ ตอนที่ lakers มีตัวแอนโทนีเดวิสคอยชนเล่นเกมรับใส่เนี่ย
ค่ะ
ดีที่สุดที่ทำให้นิโคลาโยคิชยิง field goal ต่ำที่สุดนะครับอยู่ที่ 42% วันนี้ 28% ช่วยกันรุมดีจริงๆ คนอื่นๆที่ก้าวขึ้นมาได้ดีนะครับก็คือแอรอนกอร์ดอนวันนี้แอรอนกอร์ดอนเนี่ยพยายามเต็มที่ละ
อืม
24 แต้ม 5 rebound 4 แอสซิสต์ช่วยทั้งวงในช่วยทั้งวงนอกนะครับพยายามทุกอย่างอย่างเต็มที่แต่ MPJ Michael Porter Jr. เนี่ยจังหวะในการยิงมันต่ำไปหน่อยมันแต้มมันต่ำไปนิดนึงมันควรจะต้องสูงระดับ
อืม
20 up ขึ้นไปไม่อย่างนั้นก็ไม่ไหวจามาลเมอรี่วันนี้เนี่ยยิงนอกดียิงลงไป 6 ลูก 3 คะแนนลงไป 6 ลูกแต่ว่า field goal 2 คะแนนไม่ได้เลยสักลูกเดียวครับทัพสำรองยิ่งหนักใหญ่เลยถ้าเกิดว่าวันนี้ไม่มีรัสเซลเวสต์บรูกยังไม่รู้เลยว่าจะไปเอาแต้มจากตรงไหนวันนี้รัสเซลเวสต์บรูกก็เต็มที่มากๆนะครับช่วยทั้งยิงวงนอกทั้งที่ มันเป็นจุดด้อยของตัวเขาหลายต่อหลายครั้งในช่วงฤดูกาลหลายฤดูกาลที่ผ่านมาการยิงไกลๆเนี่ยแต่วันนี้เวสต์บรูกช่วยทั้งวงนอกทั้งเก็บ follow ใต้แป้นทำแต้มช่วยเสริมส่งให้กับโยคิชทำทุกอย่างแล้วแต่ก็ไม่ไหวจริงๆครับคนอื่นๆวันนี้ไม่ไหวจูเลียนสตรอเตอร์วันนี้ลงมา ฟาวรัวๆฟาวเยอะกว่าแต้มของตัวเองด้วยแล้วก็ไม่มีเพตันวัตสันเพราะว่าเจ็บเข่ายังต้องพักอีกหลายสัปดาห์อยู่มันก็เลยทำให้ line-up การใช้ rotation ต่างๆของเดนเวอร์นักเก็ตส์วันนี้ไม่ค่อยมีความต่อเนื่อง
เกมวันนี้บอกเลยนะคะว่าตอนที่ดูอยู่คือแบบประทับใจแล้วก็สุดๆจริงๆกับเกมรับของ LA Lakers คือเท่าที่ตุนจำความได้ตุนไม่เห็นเกมรับแบบนี้มานานมากแล้วอะค่ะไอ้มิเน่ช่วยกันปัดช่วยกันเขี่ยช่วยกันกันมือไม้นี่คือช่วยกันกันโซนของคู่ต่อสู้ตลอดเลยอะค่ะบีบให้เดนเวอร์นักเก็ตส์นะคะมี
จริงครับ
turnover ถึง 22 ครั้งค่ะโดนขโมยแล้วขโมยอีกยังไม่พอค่ะโดนเปลี่ยนเป็นแต้มถึง 39 แต้มยังไม่พอค่ะแต้มพื้นที่วงในก็เหนือกว่านะคะ52-30 แต้มเกมสวนกลับเร็วเลเกอร์ก็เหนือกว่ามากค่ะ 33-9 ลูกโทษก็ดีกว่าบล็อกก็ดีกว่ามากเป็น LA Lakers ในฝันเลยจริงๆค่ะ
จริง คือวันนี้ต้องยอมรับจริงๆนะครับต้องให้เครดิตทุกอย่างในการเล่นของ lakers
อืม
ว่าจะเป็นผู้เล่นเองหรือว่าจะเป็นหัวหน้าโค้ชก็ตามในเกมเมื่อวานนะครับที่พวกเราพากเกม Golden State Warrior อยู่เนี่ยก็ยังบอกเพื่อนๆอยู่นะครับว่า ถ้าเกิดในเกมวันนี้ lakers จะมีโอกาสเนี่ย ตัวของ luka จะต้องมีแตะระดับ 30 แต้ม และวันนี้เขาทำได้จริงๆ ก่อนแข่งในวันนี้เจเจเรดดิกมีการพูดกระตุ้นนะครับ อยากจะเห็น luka ดึงสัญชาตญาณนักฆ่าของตัวเองกลับมา อยากจะเห็น luka คำรามอยู่ในสนาม อยากจะเห็น luka แสดงผลงานออกมาให้เห็นสักที วันนี้ luka จัดให้เจเจเรดดิกแบบเต็มเหนียวมากๆครับ เฉพาะในช่วง quarter แรกนะครับ luka เนี่ยจัดไปถึง 16 แต้ม 4 rebound 3 assist ขโมยแล้วก็บล็อกอีกอย่างละ
อืม
1 ครั้ง แค่ quarter เดียวนะครับทำแต้มมากกว่าค่าเฉลี่ยของตัวเองในช่วง 3 เกมก่อนหน้านี้แล้วเป็นที่เรียบร้อย จบเกมในวันนี้จัดไปถึง 32 แต้ม 10 rebound กับ 7 assist นะครับ ขโมยอีก 4 ครั้ง คือวันนี้เนี่ยจะเห็นเลยว่าสภาพร่างกายของ luka เนี่ย เชื่อว่าเพื่อนๆที่ดูอยู่ก็คิดไม่ต่างกัน
ค่ะ
คือมันเข้าที่มันดูดีมีทั้งเราเห็นทั้งเคล็ดวิชา
อืม
step back นุ่มนวลชวนฝัน เข้าไปลุยทำแต้มก็ดูง่ายขึ้นเยอะเลย หรือว่าจะเป็นการส่งให้กับ lebron james เปิดโหมด lebron ก็ทำได้สวยงาม 2-3 จังหวะส่งสวยๆ ทั้งนั้นเลย มากไปกว่านั้นเนี่ย luka บอกว่าขอคำรามใช่ไหมก็จัดให้มีการคำรามอยู่ในสนามไม่พอนะครับมีรอยยิ้มหล่อด้วย เท่านั้นยังไม่พออีก มีการวากใส่กรรมการอีกเจเจอาจจะบอกในใจว่าเอ้ยอันนี้ไม่ได้ขอนะ <laughs> ไม่ต้องให้ก็ได้ มันเยอะเกินไปเบาๆหน่อยก็ดี แต่วันนี้ก็คือจัดให้กับทางเจเจเรดดิกได้อย่างเต็มเหนียวมากๆนะครับ ฟอร์มวันนี้นี่ถือว่ายอดเยี่ยม นี่คือเกมที่ 4 เท่านั้นนะครับสำหรับ luka กับยูนิฟอร์ม LA Lakers เชื่อเหลือเกินว่ายิ่งเห็นฟอร์มของ luka ดีเท่าไหร่เนี่ย มันยิ่งสร้างความปวดใจให้กับแฟนๆดัลลัสแมฟเวริกส์มากเท่านั้นครับ โดยเฉพาะในยามที่แอนโทนีเดวิสยังคงบาดเจ็บอยู่แบบนี้ luka มาเฉิดฉายนะครับ แล้วเดี๋ยวทั้ง 2 ทีมจะเจอกันในวันพุธเช้า เพื่อนๆห้ามพลาดเด็ดขาด พูดถึง luka ไม่พอ lebron james วันนี้เนี่ยวัยรุ่นวัย 40 ปีบอกพี่ก็อยากเล่นกับน้องเหมือนกัน <laughs> วันนี้เนี่ยจัดได้แบบเต็มเหนียวโชว์ฟอร์มยังคงลุ้นระดับ All NBA ได้แบบสบายๆนะครับ ในเกมวันนี้เราเห็นความปราดเปรียวของ lebron มากๆ ไม่ใช่แค่การเหาะเหินเดินอากาศไปยัดห่วงหนักๆนะครับโอ้โหอัดหนักจริงๆตุ้มเนี่ยโอ้โหห่วงนี่เอียงโยกลงมาเลย เขายังตั้งใจเล่นเกมรับ เพื่อนๆลองดูมีอยู่จังหวะหนึ่งอ่ะผู้เล่นของเดนเวอร์จะยิง3อ่ะ lebron ก็พยายามวิ่งเข้ามาประกบแม้ว่ามันจะช้าไปแต่เราก็ยังเห็นความพยายาม
อืม
การทำแบบนี้เนี่ยมันจะส่งสัญญาณให้กับคนในทีมที่เหลืออยู่นะครับว่าขนาดพี่อายุ 40 พี่ยังเล่นอย่างเงี้ยน้องจะมายืนป้องกันอย่างนี้ไม่ได้นะต้องทุ่มเท
ค่ะ
แล้วทุกคนก็เหมือน feed energy ของ lebron อ่ะขยันตั้งใจเล่นเกมรับไปด้วย ไม่ใช่แค่ป้องกันวงนอกอย่างเดียวนะครับ พยายามยืนอยู่ข้างหน้าขวางอยู่ข้างหน้านิโคลาโยคิชทำให้ส่งยากทำให้เล่นยากทำลายจังหวะของนิโคลาโยคิชตลอดทั้งเกม จบเกมในวันนี้จัดไป 25 แต้ม 9 rebound 5 assist บล็อกไปอีก 3 ครั้ง นี่คือนักกีฬาวัย 40 ปีจริงเหรอครับเนี่ยไม่น่าเชื่อจริงๆ อันนี้ต้องยอมรับมากๆ และที่สำคัญ lebron james เนี่ยน่าจะดีใจนะ เพราะว่า 8 ครั้งหลังสุดที่มาเยือนสนามบอลอารีนาเนี่ยแพ้เรียบทั้ง 8 ครั้ง ทั้งๆที่มีน้องรักอย่าง AD วันนี้ไม่ไหว วันนี้เปลี่ยนมาเป็น luka ทำได้ ในท้ายที่สุดครับ
อือ
วันนี้ lebron james ก็สามารถคว้าชัยชนะมาได้ทำสำเร็จแสดงให้เห็นถึงความแตกต่าง และไม่ใช่แค่ 2 คนนี้เท่านั้นนะครับ ทั้งรุยฮาชิมุระออสติน reaves วันนี้มีเกมที่ดีมากๆ
อืมจริงค่ะ
คือออสติน reaves เนี่ยหลายต่อหลายครั้งที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยก็คือเหมือนเกมของเขามันจะกักกักยามที่มี luka อยู่ในสนามแต่เกมวันนี้เนี่ยไหลลื่นเป็นไม่มีสะดุดเลย
อืม
สบายจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการยิง 3 การเก็บฟาวล์การเล่นเป็นทีมสร้าง play ทุกอย่างของออสติน reaves ดูดีมากๆ วันนี้จัดไป 23 แต้ม 7 แอสซิสต์ยิง 3 คะแนนไป 4 ลูก เช่นเดียวกับรุยนะครับ วันนี้รุยเนี่ยยิงวงนอกดี วันนี้ก็ยิง 3 คะแนนไปอีก 4 ลูก ช่วยทั้งเกมรับ ช่วยทั้งทำแต้มทุกจังหวะที่สามารถทำได้รุยจัดให้ทั้ง LA Lakers หมด วันนี้ก็ทำไปอีก 21 แต้ม ถึงบอกว่าอันนี้เนี่ยน่ากลัวมากๆนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยบอกนะครับว่า luka กับตัวของ lebron James เนี่ยเหมือน2ซูเปอร์คอมพิวเตอร์อย่างที่ JJ เขาบอก
อืม
ดังนั้นไม่ต้องไปห่วง 2 คนนี้ ห่วงแค่ออสติน reaves ถ้าเกิดออสติน reaves สามารถเล่นร่วมกับ luka เล่นร่วมกับ lebron James ได้เนี่ยมันจะยิ่งสร้างความน่ากลัวให้กับ LA Lakers และตัวของ luka เนี่ยเขาก็บอกหลังเกมนะครับเขาบอกว่าเคมีในทีมเนี่ยมันต้องใช้เวลานิดนึง แล้ววันนี้เห็นแล้วใช่ไหมมันเริ่มดีขึ้นจริงๆครับอันนี้คือเรื่องจริงเลยนี่คือสิ่งที่
ใช่
luka เขาออกมาบอก ทัพสำรองในวันนี้เนี่ยเอาจริง ๆ แล้ววันนี้แต้มถือว่าไม่ดีนะครับ แต้มค่อนข้างต่ำมากเลย กว่าจะมาได้แต้มก็คือช่วงท้ายๆ แต่พอมาปุ๊บมาเป็นชุดอย่างจอร์แดนกูดวิลเนี่ย5แต้มติดช่วงท้ายเนี่ยมีผลจริงๆ
อืม
เกฟวินเซนต์ก็3คะแนน แต้มอาจจะไม่สูงแต่ลงมาแล้ววันนี้ไม่ได้ยวบยาบขนาดนั้นช่วยทีมได้ดี ก่อนจบในวันนี้เนี่ยอยากจะขอสดุดีให้เพื่อนๆฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับเกี่ยวกับ LA Lakers นั่นคือในเกมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกของ LA Lakers นะครับตั้งแต่วันที่ 10 เมษายนปี 2022 ที่ LA Lakers นำ Denver Nuggets แบบม้วนเดียวจบ และก็คว้าชัยชนะมาได้
เออ
นานมากๆนะ
ใช่ ใช่วันนี้นำแบบม้วนเดียวจบเลยจริงๆค่ะ
ใช่ครับ ถล่มยับครับ 123-100 lakers ยังคงอยู่ในอันดับ 5 นะครับ แต่ก็ไล่บี้อันดับ 4 แล้วก็ในขณะที่เดนเวอร์นักเก็ตวันนี้แพ้ก็เลยยังคงอยู่ในอันดับ 3 ไม่สามารถขึ้นไปอยู่ในอันดับ 2 ได้ วันนี้ยอดเยี่ยมจริง ๆ ครับ
จะบอกว่ายิ้มตั้งแต่ตอนเช้าจนถึงตอนเนี้ยอุ้ยเมื่อยหน้าไปหมดแล้วค่ะไม่แน่
ยอม
คือนอกจากผู้เล่นในวันนี้ของ LA Lakers ทุกคนเนี่ยที่จะทำหน้าที่กันได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วมากไปกว่านั้นนะคะเพื่อนเราต้องชื่นชมโค้ชอย่าง JJ Redick ค่ะตัวความรู้สึกว่าวันนี้
อืม
JJ Redick นะคะงานของเขาเนี่ยเอาชนะโค้ชมาโลนฝั่งตรงข้ามของ Denver Nuggets อย่างยอดเยี่ยมเลยจริงๆค่ะจำได้ว่าจังหวะที่
อืม
LA Lakers เนี่ยโดน Denver Nuggets ตีไล่เสมอเข้ามาแล้วอะอีกแค่แต้มเดียวบี้มาแค่แต้มเดียวเท่านั้นเองอะ
บี้แต้มเดียว
JJ ก็สามารถแก้เกมด้วยเกมรับนะคะแบบกดดันค่ะทำให้ Denver Nuggets ยิ่ง turnover แล้วพวกเขาก็สามารถกลับขึ้นมาได้แล้วก็นำหนักเข้าไปอีกค่ะ คือจังหวะนั้นนะตุนใจหายมากเลยนะตุนกะว่าวันนี้จะรอดไปเนี่ยจะกลับไปโดนนับอีกแล้ว
อืม
หรือว่าจะแพ้หรือเปล่าแต่ JJ วันนี้ทำหน้าที่ได้ดีมากๆค่ะ และตอนนี้ค่ะก็หวังว่าผลงานของ lakers จะเป็นแบบนี้เข้าที่ไปตลอดเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้หวังถึงแชมป์แล้วค่ะ
อืม
ทีนี้เราไปดูคู่ที่เหลืออื่นในวันนี้บ้างนะคะยูทาห์แจ๊สมาเร่งเครื่อง quarter สุดท้ายเอาชนะฮิวสตันร็อกเก็ตไปได้อย่างยอดเยี่ยม 124-115 คีออนที่จอชค่ะกดไปถึง 30 แต้มพอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์ขยี้ชาร์ลอตฮอร์เนตส์ยับเลยค่ะ 141-80 18 ลาเมโลบอลนะคะยิง field goal 10%ลงไปแค่ลูกเดียวมีเพียงแค่ 5 แต้มโจพอร์ตแลนด์ที่ได้แอนโทนีไซมอนชูมานี่คามาล่าค่ะแชดอนชาร์ปแล้วก็จาบารีวอลเกอร์กดคนละอย่างน้อย 20 แต้มทั้งสิ้น แค่ 4 คนนี้ก็ทำแต้มเกือบเท่าฮอร์เนสทั้งทีมแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะแฟนๆ lakers คะวันนี้ตูเชื่อว่ามีความสุขยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ยิ้มกว้างแค่ไหนคอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆอย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือที่ได้ของเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ใส่เสื้อแชมป์
ฝากไว้ก่อน
เมื่อไหร่เอาคืนอะ